ไปบอกเนาะ วันนี้เราไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่
เดี๋ยว
หลังจะได้ก็มันต้องเล่าให้ฟังมันก็
นักข่าวนักข่าว
ช่องเจ็ด
เออ
โฆษณาจำผมมา
แต่ว่าอินเสิร์ตไว้ก่อนนะ
ตามเหตุเกิดที่ไหนเมื่อใดเกิดที่เขตตำบลเป็นวันที่ สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเวลากลางวัน ตามผู้กล่าวหาทราบว่าถูกที่เราโอนเงิน เออเราทราบกันหมดเนาะ ตอนเช้าเงียบหมดเอาไปหมดแล้วไปออกข่าวเที่ยงเลย
อืม
มันมีบางคนที่นอกพื้นที่เราเข้าใจไหม อืม เป็นโอนเงินที่วังสะพุงปราจีนบุรีนครนายกประมาณเนี้ยคือนอกเขตของเรา
ก็ statement
ทั้งที่เขามีใบ
statement ที่โอนเงินให้เขา
เก็บบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้
อันนี้คือที่เขาบอกว่า
เขาเคยไปแจ้งความไอ้นี่ก็ ที่ได้มา
ไปถึง ตำรวจขนาดมีหลักฐานเขายังไม่รับเลยค่ะพี่เนี่ย
อืม
มีทหารมาด้วย
เออเห็นเขาเอานายทหารมาด้วย
นายหนึ่งนะครับ
นี่คือหลักฐานการโอนเข้าบัญชีของนาง
มีไหม statement
ต้องขายแปดสิบบาทตามนโยบายของนายกนะคะ ไปทำงาน
อันไหน ผมอีก สองแสน
ช่อง
ช่องเจ็ด
หมดตูดแล้วนะ
คือค่าเขามีลอตเตอรี่จะถูกกว่าท้องตลาด
อืม
แต่ก็แนะนำให้เราโอนไปโอนตังไปให้
อือฮึ
โอนตังไปก็เราเอ่อ
ทุกงวดนะ
ทุกเงินสดด้วยแล้วก็เงินโอนด้วย
ทุกงวด
ทุกงวดครับทุกงวดได้มาครับตั้งแต่ตั้งแต่ปีใหม่
มกรามาค่ะ
อ่าแล้วมันมีมันมีปัญหาตรงงวดงวดเนี่ยงวดวันที่สองสองพฤษภา
คือจะเอามาขายงวดเนี้ย
ครับ แล้วทีนี้เราจะนัดเอาวันที่สิบเก้า
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดไม่เกินนี้แล้ว
จะเปิดตรง
บ่ายเบียงครับเราก็ไม่รอแล้วรออีกก็ยังไม่ได้ลอตเตอรี่ครับ
อืม
รอจนถึงวันนี้ครับวันนี้ดำเนินการไปยังไงก็
ก็เคยทราบไหมครับเมื่อก่อนเคยมีคดีแบบนี้อยู่
เคยค่ะ
เคยทราบอยู่ครับแต่ว่าไม่ถูกกับตัวเองครับ
บ้านมันก็บ้านใกล้ๆกับบ้าน
ก็คือว่าคนที่โดนที่หลอกก็คือ คนตำบลเดียวกันนะครับตำบลวังยาวครับ
ซอยแดงเดี๋ยวจะซอย
ผมว่ามันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับเรื่องนี้ผมมันต้องมี มันเป็นเครือข่ายครับ
มันหัวดีขนาดนั้นหรอก
ถ้าถ้าลำพังผู้หญิง
บอกช่วยบอกว่า
บ้านก็โดนยึดรถก็จะหายครับ
หมดด้วยกันทั้งหมดนี่แหละค่ะ ก็รถกัน
แรกเขาก็มาชักชวนให้ไปเอาเงินไปลงทุนซื้อลอตเตอรี่
อือฮึ
ซื้อในราคาถูกเนาะถ้าใครมีต้นทุนเยอะแล้วก็โอนเงินไปให้มันก่อนเงินไวอ่ะมันจะได้ราคาถูกอย่างหวยชุดห้าใบเงี้ยมันให้เจ็ดสิบสามบาท
เจ็ดสิบสามบาท
อืมเราก็เอา
อืม
เอาทุกงวดก็ได้ครบทุกงวดนั่นแหละ
ทำมากี่งวด
เอามาเจ็ดแปดงวดแล้ว
ได้
ได้งวดที่แปดก็โดน
อ่า ตอนนั้นกำไรดีไหมกำไรดี
ดี
แล้วเราขายต่อไหมด้วยเราเราไปเดินขาย
เอาเดินขายมั่งขายเอาลูกน้องไปขายมั่งเออ
อ๋ออันนี้โอเคแล้วก็ผ่านมาหกเจ็ดงวดแล้ว
ค่ะ อ่า อ่า
พองวดนี้แหละฮะ
วันนี้ก็เลยไม่ได้สักใบ ทุนหายกำไรหมด
อืม
ลอตเตอรี่ก็ไม่มีตังก็ไม่ได้คืน เป็นหนี้เขาอีก
อืม
<laughs> ลูกก็ไม่ได้เรียน
แล้วตอนนี้เดินมาเยอะไหมฮะ
สองสองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้ เป็นเป็นเงินตัวเองหรือเงินยืม
ยืมยืมมั่งเงินตัวเองมั่ง
อืม
ปัญญาประสิทธิ์
นาย
นางคำประสิทธิ์
นางคำฟองปัญญา
กันกัน
กัน
กัญญาประสิทธิ์
นานาง
นางกันคำฟองกัญญาประสิทธิ์
นางคำฟอง
กัญญาประสิทธิ์
กัญญาประสิทธิ์บ้านเลขที่
ร้อยหกสิบเจ็ดหมู่เจ็ด
ร้อยหกสิบเจ็ดหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดบ้าน
บ้านนาหิน
บ้านนาหินตำบล
โพนสูง
ตำบลโพนสูงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย สีส้มชื่อนาย
นายจันไดครับ
นายจันไดนามสกุล
วังคีรีครับ
นามสกุลวังคีรีบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดหมู่หมู่สามบ้าน
หมู่สาม ตำบลโพนสูงบ้านห้วยทอง
บ้านห้วยทองตำบลโพนสูง
ตำบลโพนสูงอำเภอด่านซ้าย
โอเคขอบคุณครับ
ก็มา
ฝากไปถึงประยุทธ์
เป็นล้าน เป็นล้านเป็นล้าน
เราออกข่าวเราถึงร้อยล้านที
แนว
นั่นออกข่าวหลาย
เวอร์คุณ
ศูนย์เก้าสี่หกแปดหนึ่งตรงสาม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 
แต่ถึงวันนั้นที่ว่าแกตัวเองมาสรุปง่ายๆก็ได้
มกลาวนะจ๊ะแต่ละคนเนี่ยเริ่มอนามัยมาเนี่ย
ปีใหม่นะครับ
ปีใหม่นะจ๊ะ
มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ข่าวหรือว่าเรา
รู้ค่ะ
รู้ค่ะ
เราต้องการ
รู้แต่ไม่คิดว่า มันจะมาโดนของตัวเอง คิดว่าเออคนใกล้บ้าน บ้านมันก็รู้อยู่ว่าอยู่ตรงเนี้ย
อืม
อืม มันจะหนีไปไหนอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยในถ้าในใจหนูนะหนูคิดแบบนั้น
อืมแล้วแล้วแล้วรู้ไม่รู้เลยว่าลอตเตอรี่มันมันมีส่วน มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะเคยมีเรื่องราวเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
เอามีแล้วก็อัน
เคย
ตำรวจบอกแหเห็นไปซ่องโบยอันคนร้ายมาดิ
อืม เคยเคยได้ยินแล้วก็เคยนี้อยู่
ลง
แต่ไม่คิดว่ามันจะโดนตัวเองนะเพราะคิดว่ามันเนี่ย บ้านมันอยู่ตรงนี้เอง มันก็ส่งถูกกว่ายี่ปั๊วอย่างเงี้ย
อืม
มันมันก็คือว่ามันได้
ค่ะ
ส่งถูกกว่า
มาทุกงวดไง
ได้มาทุกงวด มันทำให้ตายใจจนกว่าขนาดสลิปหนูยังเอาทิ้งเลย
เออมันมันมาเออ มันมาพลาดแค่งวดเนี่ยงวดงวดที่
สลิปการโอนหนูยังไปทิ้ง
งวดวันที่สองเนี่ย
คือตายใจ
หนูต้องไปค้นทำไมค่ะ
อ่าหวยมันได้มาตลอดไงคือเขาเอามาส่งให้ตลอดแล้วโอนตังไปอย่างเงี้ย
ได้มาตลอดได้มาตลอดโอนตรงเป๊ะ
นัดนัดเอาหวยอย่างงี้ก็เอามาให้ตลอดตรงตลอด
สมมติว่างวดนี้ส่ง งวดนี้ส่งให้เจ็ดสิบบาทนะเออจะเอากี่บาทพันใบ
มันมีงวดนี้ครับเขาไม่เอามาให้
โอนคูณเป็น
ไปพอมีเงินก็ต้องมีคนไปประกันออกมา ก็มาลอยมันอยู่เหมือนเดิมครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ
มันไม่เอาเด็ดขาดเลย
นี่แหละถึงว่าไม่มี